บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ หก ของข้าพเจ้า นาย Sirirot ตั้งไอทรัพย์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด สาธุ วันนี้วันที่ หก นะครับ วันที่ ยี่สิบหก ครับ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้าครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดไตรสรณคมน์ครับ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. ต่อไปมหาสมัยสูตรครับ Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi ปิตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติ ตตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะ มะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตามิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อัตโข ตาเทวตาเสยยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลยยะ ปะสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายามะ สมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมะยังทักขิตาเยวะปะระตา ชิตะสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิต ระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนชุ อุชุกะมะกังสุ สารวิถีวะเนตานิคะเหตวาอินทิยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีรังเชตวาปาลิขัง อินทรีขังโอหัจจะมะเนชาเตจารันติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปะอปาราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณัง คตาเสนะเตคามิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันตีติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทะสะสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติอะตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหัง เอตระหิ เยปิเตภิกขเวอภิสันติอนาคต มัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอภิสันติ เสยยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิคิสสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เท เทสิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาริสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะกุมมาตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสันนะมะนาวิลา ภิญโญปัญจะสะเต ยัตวาวะเน กาปิละวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะ อาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสะนังเตสัมปาตุระหะหุ ญาณัง อะมะนุสสานะ ทัสสนัง อัปเปเกตะสะสะตะมัทธักขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตัง เอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธักขุง ทิสาสัพพาภุกา อะหุง ตัจจะสัพพัง อภิญญายะ อะ วะวิกขิตวานะจักขุมาตโต อามันตะยิสัทธา สาวเกสะสะเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตตายิสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาคุมมากาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวนังชะ สหัสสาเหมะวตายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวนัง อิเจเตโสหะ สะสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวนัง กุมพิโรราชคะหิโกเวปุลลัสสะวินิเวสนังภิญโญนังสัตตสหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมัญจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโว อินทะนามา มะหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสัง ราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสะติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสัง ราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อุตตรัญจะ ทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะอินทิ อินทะนามามะหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สาวิติง สามิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทันทัตระมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจะนิกา สทามายากุเกน เวเกน วิภูจะวิสุ โตสหจันทโนกามะเสโทจะมันนุมันกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโถโอปะ มัญโยจะเทวสูโตจะ มาตาริจิตตเสโนจะคันธัพโพนาโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวติมพรูสุริยวัช ชสาเอเตจัญเยจะราชาโนคันธัพพาสหราชุภิโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐคูนาคสานาคาเวสาราสหตัชชกากัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหญาภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหาสยาเตวนะมัชฌปัตตราจิตตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานะ มาสีสุปันนโต เขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิเววาจาหิอุป หะยันตานาคาสุปันนาสมณะ มะกังสุพุทธัง ชิตา วชิระหัตเถนะสุมุตถัง อสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาปะ เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจีสหัสตัญจะพิระพิริปุนตานัง สัพเพเวโรจะนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังราหุภัทท มุปาคะมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทัสทากาเยกายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทเวเทวาจันทคมาคูปารักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตเวขิตวาอาคูมันทะพะลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐคูสหภูเทวาชารมัคคิสิขาริวะปาริทกาจาโรชาจะอุมาปุพพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะ อเนชกาสูเลยยะยุรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสสทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมะโนปทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพมานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกา กะรุมหา อรุณา อาคู เวขะนะสา สหะ โอทาตะไคหา ปาโมกขา อาคู เทวา วิจักขณา สทามัตตา หารักขะชา ชา มิสสกา จะ ยะสัสสิโน ทะนะยัง อาคา ปะชุนโน โย ทิสา อภิวัสสติ ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานันตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เขมิยา ตุสิตายามา กัตถกา จะ ยะสัสสิโน ลัมภิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามา จะ อาสวา นิมมานรติโน อาคู อัฏฐาคู ปะระนิมิติ นิมิตา ทะเสเต ทัสสทา กายา สัพเพ นานันตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สัทเถเต เทวนิกายะ สัพเพ นานันตะวัณณิโน นามันวะเยนะ อาคัญฉุง เยจัญเย สัทธิสาสหปวุฒชาติ มัคขีลัง โอคะตินนะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะ อสิตาติตัง สุพรหมาปาระมัตโตจะปุตตา อิทธิมันโตสหสนังกุมารโรติโสตจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสพรัมมโลกานังมหาพรหมาภิติ ทติ อุปปันโนชุติมันโต พิมากายโย อาสัสสิโสทะเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัต ติโน เตสัญจะมัชฌโกอาคาหาริโต ปะระวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตทินเสเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปันสะกันหัสสะมันทิยาเอถะคันหะทะพันธะทะ ราเคนะพันธุพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุญจิตถะโคจินังอิติตัฏฐะ มหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจังจะสรังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโท อสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะอวัคคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตายิ สัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถ วิภิกขโวเต จะอตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิ อิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติสาธุ ค่อยต่อคลิปสองนะครับ